สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Emulator ของ Android ไว้เล่นเกมมือถือบน PC หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยผมขอแนะนำโปรแกรม LD Player เลยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเสถียรและก็รวดเร็วที่สุดในปัจจุบันแล้วนะเผื่อใครเล่นตัวของ 7 บาป IDLERPG หรือว่าเกมแนวตั้งหลายๆเกมนะครับทาง LD Player เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ หรือว่าใครเป็นสาย ReID นะครับสามารถโคลนหลาย ๆ หน้าจอ แล้วมาตั้ง auto click ให้คลิกพร้อมกันทุกหน้าจอได้ แถมยังสามารถตั้ง set bot ให้เขากดเองได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกเองก็ได้นะครับ และก็ภายในวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคมทาง LD Player Thailand เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆ แจกเงินทั้งหมด 300 US ดอลลาร์นะครับเผื่อใครอยากเข้าร่วมกิจกรรม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปเข้าไปร่วมกิจกรรมเนาะแล้วก็เผื่อใครอยากเข้าร่วมกันด้วยเนี่ยสามารถดาวน์โหลด LD Player มาเล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ดีและก็คู่ควรกับคุณเจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม AFK Journey เป็นเกมประเภท IDLERPG ที่มีระบบ Open World เข้ามาแทรกตัวเกมเลยจะไม่เหมือนเกม IDLERPG ทั่วไปในตลาดนะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้มีแผนจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 สิงหาเลยก็คืออีก 1 วันแค่นั้นเองนะครับ และก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะของแต่ละตัวละครนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนเลยว่าตัวละครทุกตัวในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็น rank A หรือว่า rank S นะครับ หรือว่าตัวละครแสงมืดเนี่ยนะครับ ทุกตัวละครสามารถอัปเกรดไปจนตันระดับพารากอน แล้วก็ปลดล็อกในส่วนตัวของไอเทมเฉพาะได้เหมือนกันหมดทุกตัว อย่างเช่นตัวละครโอดี้เป็นตัวละคร rank A ใช่ไหมครับ การที่จะปลด อุปกรณ์เฉพาะเนี่ยก็ต้องอัพตัวละครขึ้นมาระดับเทพนิยายหรือก็คือระดับสีเงินบวกถูกไหม ในส่วนตัวของตัวละครทอรานเนี่ยนะครับ เหมือนกันเลย การที่จะปลดล็อกในส่วนตัวของอาวุธเฉพาะเนี่ยก็ต้องอัพตัวละครถึงเทพนิยายบวกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกตัวละครเนี่ยมันจะอิงจากตรงนี้หมดเลย แล้วคราวนี้เรามาดูนะครับในส่วนตัวของไอเทมที่ใช้อัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะว่าหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ยนะครับไอเทมนั้นเนี่ยสามารถฟาร์มหาได้จากดินแดนความฝันครับ อันนี้คือสำหรับสายฟรีนะ แต่ว่ามันต้องติดอันดับ top ด้วย อย่างเช่นข้อจำกัดเลยสำหรับผมเนาะอันดับ 1 ถึงอันดับ 10 เนี่ยสามารถหาในส่วนตัวของตรงนี้แก่นแห่งสายน้ำเนี่ยนะครับได้ 10 ชิ้น แล้วก็แก่นแห่งกาลเวลาเนี่ยได้ 4 ชิ้นใช่ไหมซึ่งตัวนี้นะครับแก่นแห่งกระแสน้ำเนี่ยมันจะใช้อัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยก็คือตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล5 ตัวนี้แก่นแห่งกาลเวลาอัปเกรดอุปกรณ์ตั้งแต่เลเวล 6 ถึงเลเวล 15 นั่นเองนะครับ ซึ่งหลักๆมันต้องใช้ตัวนี้เยอะมาก แล้วถ้าเราติดอันดับ top 100เราก็จะได้ 1 ชิ้นใช่ไหมแต่ว่าตัวของอันดับตัวของ 101 เป็นต้นไปเนี่ยจะได้แค่ตัวของแก่นกระแสน้ำแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนให้ตัวของแก่นแห่งกาลเวลาเนี่ยหรือว่าสีส้มเนี่ยหาได้จากตัวของอันดับล่างๆแล้วด้วยเป็นการเก็บเศษประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่มันต้อง active แล้วก็แข่งขันกันคือการตีบอสดินแดนแห่งความฝันใช่ไหมแล้วก็อีกแบบนึงเนี่ยหาได้จากการเติมเงินจากแพ็กเกจต่างๆ และ อีกอันนึงเลยก็คือ เปิดกาชาตัวของธาตุแสงมืดเนาะก็คือสถานีดูดาวใช่ไหมมันจะมีโอกาสได้ตั้งแต่ตัวของกระแสน้ำแล้วก็ตัวของแกนแห่งกาลเวลานะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมนี่แหละคือของ End Game อย่างแท้จริงก็คือตัวของอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้มันใช้เยอะไหมบอกเลยว่ามหาศาลครับเลเวล1ถึงเลเวล5เนี่ยใช้ 150 เศษของแกนแห่งกระแสน้ำถูกไหมและเลเวล6ถึงเลเวล10เนี่ยใช้ 75 ชิ้นนะครับของแกนแห่งกาลเวลา ซึ่งถ้าเราติดอันดับ top 100อ่ะ51ถึง100อ่ะเราจะได้วันละ 1 เศษ รวมๆเราต้องเก็บ 75 วันนะครับถึงได้ คือแบบอย่างเหวออ่ะบางตัวละครเนี่ยเลเวล10 ก็คือเก่งแล้ว หรือว่าบางตัวละครอย่างเช่นทอรานอย่างเงี้ยก็อัพเลเวล5ก็พอนะมันจะมีบางตัวละครที่จำกัดต้องอัพเลเวล10เลเวล15 เท่านั้น แล้วก็ตั้งแต่เลเวล11ถึง15 ใช้ 200 ชิ้น ขนาดอันดับ 1 ถึง top 10อะได้วันละ 4 ชิ้นใช่ไหม เขายังต้องใช้เวลาทั้งหมด 1 เดือนกับอีก 2 สัปดาห์ เดือนครึ่งอะคือแบบเหลือเชื่อ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่านี่แหละคือคอนเทนต์ end game ของจริงนะครับ ในส่วนของการอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะหรือว่า EX นั่นเองเนาะ แล้วคราวนี้เรามาดูตัวละครว่าตัวไหนเนี่ย มันน่าปั้นบ้าง หลักๆ อันนี้เป็นข้อมูลจากตัวของเว็บ private.gg นั่นเองนะครับ มันจะมีตัวละครที่แบบไม่จำเป็นต้องปั้นก็ได้นะ เสียเวลานะครับ พวกนี้คือไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลย แล้วก็ความจำเป็นเนี่ย ถ้ามีของเหลือๆเนี่ย ก็ให้มาปั้นเป็นตัวละครพวกนี้ แล้วก็จะมีอีกระดับหนึ่งที่ค่อนข้างน่าทำนะครับ แล้วก็ 7 ตัวที่บังคับทำก่อนเพื่อนเลยนะครับ มีตัวอะไรบ้างอาเดนนะครับ เอรอนนะครับ เอรอนนะครับ แล้วก็โอดี้นะครับ สกาเลต้า ทอรานนะครับ มาริลี แล้วก็ไรเนีย 7 ตัวละครนี้แหละนะครับ เป็นตัวละครที่เขาแนะนำให้ทำก่อนถามว่าทำไม มันก็มีเหตุผลเฉพาะของตัวมันอยู่นะอันดับแรกเลยตัวของอาเดนเนี่ย ทำถึงเลเวล 5 กับ 10 ในการลง PVE นะครับ แล้วก็ PVP เนี่ย 5 กับ 10 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำกัดตามนี้เนาะ ถ้าใครมีงบก็ปั้น 5 หรือว่าอัพไปถึง 8 แล้วก็ถ้าจะดีเลยก็คือต้องอัพถึง 10 ใช่ไหมประมาณนี้อาเดนเนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่เอาตามตรงเนาะ ตัวของเขาเนี่ยจะเก่งก็ต่อเมื่ออัปเกรดตัวละครเนี่ยมาจนถึงระดับเทพนิยายบวกนะหรือก็คือสีเงินบวก พร้อมกับตัวของปลดล็อกอาวุธด้วยนิดหน่อยนะครับ ตัวละครเนี่ยนะครับ เป็นตัวละครที่เราสามารถใช้ ulti ผ่าศัตรูในระยะ 2 ช่องได้ แล้วก็จะทิ้งเมฆแห่งความมืดไว้นาน 7 วิ ซึ่งจะผ่าสร้าง damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะควบคุมนะครับทุกๆ 2 วิ เพราะฉะนั้นตัวเมฆมันจะอยู่ประมาณ 7 วิใช่ไหมมันก็จะผ่าตั้มตั้มตั้มลงมาเรื่อยๆ ถ้าตราบใดที่อีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติหรือว่าติดควบคุมเนาะ แล้วก็ skill ที่2เนี่ยเป็นการปล่อยรากไม้เถาวัลย์ล็อกศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด 2 ตัวนาน 2 วินั่นเองนะครับนะพร้อมกับทำ damage วิละ 50%จาก damage เราเนาะ แล้วก็ skill ที่2เนี่ย skill ที่3เนี่ย อาเดนจะฟื้นคืนในส่วนตัวของ พลังงานหรือว่าเกจ mana เนี่ย 12 หน่วยนะครับ เมื่อเราเนี่ยทำให้ศัตรูติดสถานะควบคุมนะฮะแล้วก็ อาจจะใช้ได้ทุกๆ 2 วินาทีนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเด้งเด้งเด้งเกจมาเรื่อยๆ ระดับตำนานเนี่ยก็คือเพิ่ม Attack ให้ตัวเขา แล้วก็ระดับเทพนิยายเนี่ยมันจะแบบว่าเป็นตัวละครที่เริ่มแบบแตกต่างจากเดิมแล้วนะครับ ก็คืออาเดนจะโจมตีศัตรูทั้งหมดในระยะเมฆแห่งความมืดนะ พร้อมกับใช้ลากตัวของพัวพันเนี่ยก็คือ stun ศัตรูนะครับอันนี้คือตัวละครมันจะแบบว่าเป็นการโจมตีฟ้าผ่าเปี้ยงใช่ไหมครับ พร้อมกับเมื่อมีเมฆเนี่ยมันจะเป็นการล็อกขาศัตรูทันทีเลย ในระยะแบบว่าตรงนี้ตามนี้แล้วแหละนะครับ ก็คือในระยะ ตัวละครที่ใกล้ที่สุดเนาะ2วินาทีนั่นเองเนาะแต่ว่าอันเนี้ยจะล็อก 2 ตัวใช่ไหมแต่อันนี้คือตราบใดที่อีกฝ่ายอยู่ในเมฆเนี่ยโดนล็อกหมดเลย แล้วคราวนี้การอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะก็คือจะขยายเอฟเฟกเนี่ยให้ไกล 3 ช่อง จากตอนแรก skill ulti เนี่ยมัน 2 ช่องใช่ไหมขยายไปอีก 3 ช่องเพราะฉะนั้นเมฆเราก็ยิ่งใหญ่ด้วย เราก็จะสามารถล็อกขาได้แบบว่าไกลขึ้นเนาะแล้วก็เลเวล10 ครับ จะทำให้ skill ตัวของลากพัวพันเนี่ยจาก 2 วินาน 3 วินั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวละครของเขาก็อย่างที่บอกปกติแล้ว มันล็อกขาแค่ 2 วิ เมฆมันจะผ่าแค่ครั้งเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเป็น 3 วิอ่ะนะครับเมฆมันจะผ่า 2 ครั้ง แล้วมันมี combo กับตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือเอรอนนะครับ อันนี้คืออีกตัวละครหนึ่งที่ต้องอัพ แล้วคราวนี้เรามาดูเอรอนครับ เอรอนเนี่ย
The razor point will show that I walk the path of the blade.
เขาแนะนำให้อัปเกรดถึงเลเวล 10 ไม่ว่าจะเป็น PVE หรือว่า PVP ก็ตามนะครับ ตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเก่งเมื่อระดับเทพนิยายบวกเหมือนกัน เป็นตัวละครที่ บังคับทำเทพนิยายบวกอย่างแท้จริงอะนะครับ skill ulti เนี่ยเป็นการรวบศัตรูมาอยู่ตรงกลางในระยะ 2 ช่อง และติดสถานะขยับไม่ได้ก็คือติดล็อกขานาน 3 วิคือเป็น skill CC ใช่ไหม skill ที่2เนี่ยเป็นการโจมตีสร้าง damage นะครับใส่ศัตรู 3 ช่อง พร้อมกับลดความเร็วโจมตีอีกฝ่าย 50 หน่วย แล้วก็ลดพลังป้องกันเวท 40% ตัวเนี้ยเป็นตัวทีมเวทใน late game คือต้องใช้ในการผ่านด่าน ผ่านหอผ่านนู่นนี่นั่นเนี่ย คือมันต้องใช้ค่อนข้างโกงนะครับ PVP นี่ไม่เหลือครับ โดนรวบมาทีโบ๊ะตายนะครับ อ่ะแล้วก็ skill ที่3เนี่ยเป็นการสร้าง barrier จาก damage ของตนเอง 280%เนาะแล้วก็ตราบใดที่เรายังมี barrier อยู่ เราจะได้อัตราหลบหลีก 50%ตึงๆนะครับ skill ระดับตำนานเนี่ยคือได้รับ damage ลดลงเนาะจากศัตรูที่โจมตีระยะไกล ถ้าสมมุติเราเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยเราก็จะได้ พลังป้องกันการโจมตีระยะไกลเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณนี้ แล้วก็ skill ระดับเทพนิยายครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเอรอนเนี่ยจะรวบศัตรูมาอยู่ตรงกลางเลย พร้อมกับแบบว่ามันเอาง่ายๆ คือปกติแล้วเนี่ยเอรอนจะต้องเกจ ulti เต็มก่อนค่อยใช้ท่าไม้ตายได้ใช่ไหมครับ แต่ skill ระดับเทพนิยายคือเมื่อเริ่มต้นเนี่ยจะไล่ท่าไม้ตายเลย แต่ว่า damage เนี่ยจะลดลงเหลือ 50%เอาง่ายๆ คือเริ่มต้นมามึงโดนรวบเลยฟึบ ติดล็อกขา 3 วิจบเลย แต่ว่า damage อย่างที่บอกมันก็ลดลง 50%ใช่ไหมจากตอนแรก damage 100ก็เหลือ 50 เปอร์ซึ่งอันที่จริงเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาเอาอันนี้นะ เรามาเอาแค่อะไรครับ เอามารวบแล้วก็ล็อกขาจบใช่ไหมแล้วก็ถ้าอัปเกรดอาวุธ อุปกรณ์เฉพาะของเขาเนี่ย damage ก็จะเป็น 70%อันนี้เลเวล5ถ้าเป็นเลเวล10เนี่ยล็อกขาก็จะนานขึ้น 6 วิจาก 3 วิ เพราะฉะนั้นตัวละครเนี่ยต้องบังคับอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะเป็นเลเวล10 เลยนั่นเองนะครับเนาะอย่างที่บอกตัวละครทีมเวทนะหลาย ๆ ตัวละครเลยนะครับอาเดนเอรอนนะครับตัวของ น้องผีปลายหิมะนู่นนี่นั่นตัวละครที่เป็นตัวเวทเวทอ่ะมันจะใช้คู่กับไอ้ ตัวนี้นะได้ดี
The razor point will show that I.
มากๆนั่นเองนะครับเนาะก็ตัวต่อไปนะครับเป็นในส่วนตัวของโอดี้นะโอดี้เนี่ยเป็นตัวแบบแบกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น PVE PVP แนะนำคือเลเวล10 ถึงเลเวล20 เลเวล20เนี่ยจะใช้ในส่วนตัวของไอเทมที่เป็นระดับสีแดง ซึ่งไอเทมระดับสีแดงเนี่ยหาง่ายกว่าสีส้มนะ บอกไว้ก่อนหาง่ายกว่าสีส้มนะครับ ประมาณนี้เนาะตัวของโอดี้เนี่ยนะครับมันเก่งของมันเองอยู่แล้ว แต่ว่าตัวละครของเขาเนี่ยเมื่ออัพนะมาถึงระดับเทพนิยายเนี่ย มันจะสามารถสังหารศัตรูหรือว่า finish อีกฝ่ายได้เลยตราบใดที่ damage พิษของเราเนี่ยนะครับมันเยอะกว่าเลือดอีกฝ่าย 5.2 เท่า คือจะเป็นการฆ่าทิ้งทันทีนะครับ ประมาณนี้ การอัปเกรดในส่วนตัวของอาวุธเฉพาะเนี่ยจะทำให้ damage พิษจาก 5.2 เท่าเนี่ยแรงเป็น 5.7 เท่า และถ้าอัพมาเป็นเลเวล 10 เนี่ย เราจะได้ mana เริ่มต้นเลย 600 หน่วย คือแม่งโคตรดีนะครับ แล้วก็ถ้าอัพมาเป็นเลเวล 15 เนี่ย ก็จะได้ขีดจำกัด damage 6.2 เท่าเริ่มต้นเกมเลย เพราะฉะนั้นตัวของโอดี้เนี่ยมันแรงแบบเลอะเทอะนะเอาจริง คือ ulti ของเขาคือปล่อย damage นะครับ สร้าง damage 150%พร้อมทำให้ศัตรูติดพิษจาก damage ของเรา 30% ทุกๆ วินาที ไม่สามารถขจัดออกได้คือติดถาวร ถ้าเราสังหารศัตรูตายได้ mana คืน 600 ถ้าเราสังหารศัตรูที่เป็น summon ได้ mana คืน 200 ใช่ไหมแล้ว skill ที่2เนี่ยเป็นการโจมตีธรรมดา 3 ครั้ง ขอย้ำติด cooldown 10 วิ แล้ว skill ที่3เนี่ยนะครับ ของดีเลย ถ้าเราโจมตีพื้นฐานหรือว่าโจมตีธรรมดาใส่ศัตรูที่ติดพิษ damage พิษจะแรงขึ้น 25%สามารถ stack ได้ 20 ชั้น เพราะฉะนั้น skill ติดพิษก็จะแรงขึ้น 500%กูจะบ้าตายเนี่ยคือแม่งเวอร์จัดเลย และ skill ที่ 4 ก็บวกความเร็วโจมตีใช่ไหมพอมาบวกกับ skill ระดับเทพนิยายอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเราอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะไปด้วยในตัวมึงแบบแรงเลอะเทอะเลยนะ ตัวละครประเภทอมตะหรือว่ากระโดดไปกระโดดมาที่แบบทุกครั้งที่กระโดดอย่างเช่น อีกออย่างเงี้ยกระโดดไปหลุมศพเป็นอมตะนะในตอนที่กระโดดหรือว่าเข้าหลุมอย่างเงี้ยแต่ว่าโดนตัวของโอดี้เนี่ยฆ่าตายนะตราบใดที่ damage ของเราเกินกว่าเลือดอีกฝ่าย 5.2 เท่านะครับแบบหายไปเลย คือแม่งโคตรแรงเลือดเหลือ 20%ก็บังคับตายประมาณเนี้ยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อย่างที่บอกส่วนตัวผมนะอัพถึงเลเวล 10 ก็โอเคแล้วนะ เพราะว่าอัพถึงเลเวล 10อะมันจะได้ตัวของ mana เริ่มต้นมา 600 หน่วย เริ่มต้นเลยใช้ skill เร็วขึ้น เพราะฉะนั้น damage จากเลเวล 5 เนี่ยคือ 5.7%กับเลเวล 15 เนี่ย 6.2%ต่างกันแค่ 0.5 นะ ผมว่าถ้าใครไม่ได้มีทรัพยากรมากพอเนี่ย อัพถึงเลเวล 10 ก็พอ เพราะว่าการที่จะอัพจากเลเวล 10 เนี่ยไปถึงเลเวล15 เนี่ยนะครับมันใช้ 200 อ่ะ เอาไปอัพตัวละครขึ้นเลเวล 10 อ่ะได้ 2 ตัว 3 ตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นผมว่าโอดี้เนี่ยก็ถ้าใครงบไม่มีเนี่ยแนะนำว่าอัพถึงเลเวล 10 ก็พอ แล้วเอาไปทำตัวอื่นประมาณนั้นเนาะแล้วก็คราวนี้มาดูในส่วนตัวของทอรานนะครับทอรานเนี่ยอัพเลเวล 5 ก็พอ เป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันขี้โกงมากนะ มันเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องมี skill EX ก็เก่งแล้ว แต่ถ้ายิ่งมีก็ยิ่งเก่ง หลักๆเลยนะครับ ตัวละครของเขาเนี่ย เมื่อเราอัปเกรดถึงระดับเทพนิยายบวกนะครับ ตัวของทอรานเนี่ยจะทำการทำพันธสัญญากับพันธมิตรที่อยู่หลังเขา เราจะได้รับ damage แทนตัวละครนั้น 50%จนกว่าจะสิ้นสุดนะครับ แต่ถ้าทอรานตายเนี่ยเราจะเอาเลือดจากพันธมิตรตัวนั้นเนี่ยสละมา 85%เพื่อเพิ่ม HP ของเราจากตัวของ HP ทอราน 150% ประมาณนั้น และตัวของการทำพันธสัญญาเนี่ยจะสิ้นสุด มันอาจจะดูแบบเฮ้ยมันก็ยังไม่ได้ค่อยแบบรู้สึกโกงเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าเราอัปเกรดมาเป็นอุปกรณ์เฉพาะเลเวล 5 แค่นั้นนะตัวละครที่เป็นตัว damage ที่อยู่ข้างหลังเราอะ่ะเป็นตัวอะไรก็ได้นะถ้าสร้าง damage เนี่ยจะฟื้นฟูเลือดให้ตัวของชอรานตาม damage 25% ที่สร้างไป คือแบบเข้าใจคำว่าแบบตัวละครมันรับ damage แทนตัวข้างหลังใช่ไหม แล้วเราจะแบบโดน damage เยอะมากคราวนี้ แต่ถ้าเราอัพ skill เฉพาะเลเวล5เมื่อไหร่ก็ตาม ตัวละครที่อยู่หลังเราโจมตีปุ๊บทอรานเด้งเลือด คือแบบเชี่ยโหดจัดนะครับ แถมตัวละครนี้ยังมี skill สะท้อน damage 180%ที่ได้รับนะ แล้วก็ skill 2เนี่ยขโมย HP สูงสุดของอีกฝ่ายมาบวกเป็น HP ของเรา แถมยังทำให้อีกฝ่ายได้รับ damage เพิ่มขึ้น 13%นะเอาไว้ตีบอสก็ได้นะ skill 2เนี่ยนะครับ ตายเกิดได้ 1 รอบนะครับ บอกเลยว่าของแท้นะครับ มันเลยเป็นตัวที่แบบน่ารำคาญ skill ระดับตำนานเนี่ยก็คือเป็นการโจมตีธรรมดาแล้วฟื้นฟู mana แรงขึ้น ถ้าอัพเป็นเลเวล3ก็ฟื้นฟู mana แบบ 50%น่ะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่โอ้ skill รัวๆเหมือนกันนะ ตัวนี้แหละคืออีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่ามันดีแล้วมันก็โกงมากๆเลยนะ อัพแค่เลเวล5อาวุธเฉพาะอ่ะเก่งเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งเนี่ยที่เกิดมาเพื่อตีบอสก็คือน้องมาลิลี ถ้าจะเอาไว้ PVP เนี่ยไม่ต้องอัพ เพราะว่าตัวละครมันไม่เก่ง PVP เลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาไว้ PVE เนี่ย เป็นตัวละครเน้นตีบอส มันเก่งสูสีหรืออาจจะเก่งกว่าโอดี้ด้วยซ้ำในการตีบอสนะครับ แต่ปัญหาคือมันไม่ได้แบบว่าใช้งานอรรถประโยชน์ออราวขนาดนั้น มันเก่งแค่ตีบอส เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมจะแนะนำว่าให้ทำโอดี้มาแล้วก็ปั้นให้เป็นระดับแบบขึ้นระดับแบบ เลอเลิศบวกเลยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเรามาดูดีๆเนี่ย ถ้าถามผมนะ น้องมาลิลีเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำอาวุธเฉพาะก็ได้ เพราะ skill มันโกงอยู่แล้ว มันโกงอยู่แล้วเลย ตัวละครของเขาเนี่ยถ้ามาดู skill ระดับเทพนิยายคือAttack ของมาลิลีเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 5%นะครับ เมื่อพันธมิตรตัวอื่นๆไล่ท่าไม้ตายสามารถทับซ้อนได้ 6 ครั้ง เมื่อ skill ทับซ้อนครบ สูงสุดก็คือ 6 ครั้งเนาะจะสร้าง damage แบบไม่สนใจพลังป้องกันคือเป็น True Damage อันนี้คือ skill ระดับธรรมดานะ ถ้าเราอัปเกรดอาวุธเฉพาะนะครับเป็นเลเวล 5 เนี่ย ทุกๆ 10 วินาทีเนี่ยตัวของมาลิลีเนี่ยก็จะได้ stack เพิ่มขึ้น 1 ชั้น แบบไม่จำเป็นที่จะต้องให้พันธมิตรตัวอื่นใช้ ulti ก็ดูเฉยๆใช่ไหมแต่ถ้าอัปเกรดมาเป็นเลเวล 3 ครับเอ้ยเลเวล 10 เนาะอาวุธเฉพาะเลเวล 10 เนี่ย Attack จาก 5%ก็จะกลายเป็น 7.5 ถ้าอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะเป็นเลเวล 15 ก็จะกลายเป็น 8.5% เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่า damage แม่งเพิ่มขึ้นแบบบันเทิงอะ่ะ ธรรมดาก็บวก 30 damage แถมยังไม่สนใจพลังป้องกันอีกฝ่ายอยู่แล้วด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวที่เกิดมาเพื่อตีบอส แต่ถ้า PVP อ่ะก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็คือส่วนตัวผมมองว่าถ้าปั้นตัวละครสูงๆอ่ะนะครับ แล้วก็แบบเอาตามตรงนะอัพแค่ถึงเลเวล 5 หรือไม่ก็ถึงเลเวล 10 เนี่ย ผมว่าตัวแม่งตึงแล้วอ่ะในการตีบอสนะครับ แต่อย่างที่บอกอรรถประโยชน์ในการใช้งานก็อาจจะไม่เท่าโอดี้นั่นเองนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็คราวนี้เรามาถึงตัวละครสายแบกแบบ ต้องเติมอะนะครับ ตัวละครแสงมืดนะสกาเลต้าแล้วก็ไรเนียนะครับไรเนียเนี่ยอัพถึงเลเวล10 ก็พอ ตัวละครของเขาเนี่ยเก่งอย่างไงเนาะไรเนียตอนอัพเกรดอุปกรณ์เฉพาะนะครับ ตัวของไรเนียเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ย skill ระดับ เทพนิยายบวกเนี่ยก็คือสร้าง damage 200%ใส่ศัตรูและทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยล้มลง และก็ได้รับ damage เพิ่มขึ้นถาวรจนสิ้นสุดเกม 25% ถ้าอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะเป็นเลเวล 5 เนี่ยก็จะสร้าง damage 250%ซึ่งไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ถ้าอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะเป็นเลเวล 10 คือ damage ที่พันธมิตรที่ถูกสลับตำแหน่งได้รับลดลง 25%ไปจนสิ้นสุดเกม ซึ่งไอตัว skill นี้เนี่ยมันจะเอามาใช้คู่กับ skill สมดุลพลวัตตัวนี้ ก็คือเราจะสลับ ตำแหน่งกับเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าที่ติดกับศัตรูใช่ไหมแล้วพันธมิตรตัวนั้นน่ะนะครับ เมื่อเราสร้าง damage กับศัตรูที่ยืนอยู่หน้าพันธมิตรตัวนั้น พันธมิตรที่เราสลับจะฮิวเลือดด้วย แถมถ้าได้ skill นี้ก็คือลด damage ที่ได้รับลงอีก 25%น่ะบอกเลยว่าตึงๆ เป็นตัวละครที่เอาตรงๆนะ ผมมองว่าไม่ต้องอัพ skill แบบ EX หรือว่า อาวุธเฉพาะแม่งก็เก่งอยู่แล้วนะ พออัพมามันยิ่งมีประโยชน์มากกว่าเดิม แล้วก็ในส่วนตัวของมา ริรีไอตัวของสเกเลต้าเนี่ยนะครับ
In the unyielding light, judgment's arrival is imminent.
สเกเลต้าเนี่ยมันสายคนรวยอย่างแท้จริงเนาะให้อัพเกรดก็คือเลเวล10 อย่างต่ำ15 แล้วก็ 20 นะ ตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ มันมีอมตะนะครับ มันมี buff damage ให้เพื่อน มันมี ฟื้นฟู mana ให้ตนเอง มันมีสร้าง barrier ให้เพื่อนนะครับ มันมีสร้าง damage เป็น true damage ไม่สนใจพลังป้องกัน แล้วก็ยิ่งพันธมิตรเหลือรอดเยอะแค่ไหนเนี่ยหนึ่งตัวก็จะสามารถสร้าง damage เพิ่มขึ้น 10%เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวละครที่แบบโอ้ buff ตัวเองก็ได้นะอมตะอีกต่างหากฟื้นฟูนู่นนี่นั่นนะ แล้วพอเราอัปเกรดในส่วนตัวของตัวละครถึงระดับเทพนิยายบวกเนี่ย ถ้าพันธมิตร ที่ไม่นับตนเองเนี่ยเหลือรอด 4 คนไม่นับ summon ด้วยนะ อ่ะตัวละครของสเกเลต้าจะสร้าง damage เป็น True Damage แบบไม่สนใจพลังป้องกัน ถ้าอัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะมาเป็นเลเวล 5 ก็จะเป็น 3 ตัวละคร ประมาณนั้นก็คือ 3 ตัวละครที่เหลือรอดไม่นับตัวเรา ก็ทีมเราต้องมี 4 ตัวใช่ไหมไม่นับ summon นะครับ และถ้าอัปเกรดมาเป็นเลเวล 10 เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยโกงแล้ว PVP ลงด่านลงนู่นลงนี่ลงนั่นยกเว้นตีบอสนะนางโหดหมดเลย แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าตีบอสโกงเหมือนกัน แต่ว่า skill อาวุธเฉพาะเลเวล 10 เนี่ย แทบจะทำให้ตัวละครของนางเนี่ย เป็นตัวที่โอ้ใน PVP ในลงด่าน AFK หรือว่าในลงนู่นนี่นั่นเนี่ยค่อนข้างโกงคือ skill นะครับของสกาเลต้าจะผลักศัตรูที่ไม่ใช่บอสที่มี HP ต่ำกว่า damage 180%ของตัวเรา และมีอัตราส่วน HP ต่ำกว่า 20%ออกจากสนาม คือเหมือนกับตัวของโอดี้เลยนะครับ ที่ฆ่าศัตรูตายเลยจากแบบถ้าอีกฝ่ายเหลือเลือดต่ำกว่า damage ของเรา 5.2 ใช่ไหมแต่ตัวของสเกเลต้าคือถ้าอีกฝ่ายเหลือเลือดต่ำกว่า 20%และแบบไม่เกินกว่า damage 180%ของเราอะแม่งทุบทีออกไปจากสนามซะถ้าอัพถึงเลเวล 15 ก็สัดส่วน 25% ของเลือดนะ เพราะฉะนั้นเลือดต่ำกว่า 25%มึงโดนตบทีหายไปเลยครับอมตะก็ตาย เพราะฉะนั้นโอ้ใน PVP นี่หนักเลยนะครับเนาะก็หลักๆเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะมีประมาณนี้เป็นตัวละครที่ควรต้องทำ7ตัวละครเริ่มต้นเลยว่าเอ้ยเราอยากเลือกตัวอะไรบ้าง ถ้าถามผมนะ ส่วนตัวผมเนี่ยถ้าให้เริ่มต้นเลยผมเอา OD อัปเกรดอุปกรณ์เฉพาะถึงเลเวล10พอก่อนนะครับพอก่อนแล้วไปอัพทอรานเลเวล5เพราะว่ามันใช้ ตัวของแก่นแห่งสายน้ำใช่ไหมนะครับก็หาไม่ได้ยากอะไรมากอันเนี้ยแป๊บเดียวก็สามารถทำได้เนาะแล้วก็คราวนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมาทำในส่วนตัวของตัวละคร
The razor point will show that I walk the path of the blade.
เอ รอนก่อนเอรอนเนี่ยถ้าเราอัพถึงเลเวล10เนี่ยมันจะล็อกขา6วิเพื่อเอามาให้ตัวเนี้ยผ่ารัวๆแล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยผมก็จะอัพมาเป็นในส่วนตัวของตัวนี้อาเดนนะครับพออัพอาเดนเสร็จเนี่ยผมจะไปทำในส่วนตัวของตัวละครแบบ แสงมืดถ้ามีงบนะก็จะทำตัวนี้ต่อให้ถึงเลเวล10เหมือนกันนะครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็ค่อยคิดแล้วกันเพราะว่าสกาเลต้าเนี่ยถ้าไม่มีงบทำจริงๆเนี่ย
In the unyielding light, judgment's arrival is imminent.
เล่นค่อนข้าง ยากเพราะว่าตัวละคร ตัวของไอรอนเนี่ยนะไอไรเนียเนี่ยเราอัพถึงเทพนิยายบวกก็ได้แต่ว่าตัวละครของสกาเลต้าเนี่ยต้องอัพถึงระดับ
In the unyielding light,
Supreme หรือว่าเลอ
judgment's arrival is imminent.
เลิศบวกเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องทำของตึงพอสมควรน่ะเผลอๆเติมเยอะมากๆก็อาจจะไม่มีโอกาสได้จับตัวนี้ไงก็เลยคิดว่าอาจจะไปทำตัวอื่นที่เป็นตัวตีบอสอย่างเช่นน้องมาริลีอะไรอย่างเงี้ยต่อก็ได้นะก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะประมาณนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆก็ลองจัดสรรทรัพยากรตามงบประมาณของเพื่อนๆและการว่าจะอัปเกรดตัวละครตัวไหนก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ